สวัสดีครับทุกท่านกินกันจังชาบูบกย่างเนยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูน้ำจิ้มนะครับผม เป็นเมนูมิกนะครับผมเรียกว่าน้ำจิ้มสี่สหายนะครับสำหรับ ท่านใดที่สั่งไปนะครับแล้วสั่งเพิ่มน้ำจิ้มไปนะครับก็สามารถเอาน้ำจิ้มนะครับมามิกรวมกันได้นะครับอันนี้ไม่ใช่จากผมเองนะครับจากลูกค้าที่ทานนะครับแล้วบอกว่าลองเอาน้ำจิ้มมาผสมกันและอร่อยยิ่งขึ้นนะครับผมคือแต่ละแบบเขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ นี่นะครับเริ่มจากอันนี้คือสูตรดั้งเดิมนะครับ original นะครับผม ใส่ไปนะครับ ลูกค้าบอกลองทำทานและอร่อยนะครับผมก็เลยมาลองทำทานบ้างนะครับก็โอเคครับ มันก็ได้รสชาติความอร่อยเพิ่มมาอีกแบบหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการผสมผสานแต่ละแบบครับต่อมาก็จะเป็นซีฟู้ดนะครับ ซีฟู้ดก็จะออกจัดจ้านหอมนะครับ แซ่บๆนะครับ นี่ครับ เรื่องทำเนี่ยทำไม่ยากเลยครับผมพอแค่ใส่ผสมกันแล้วคนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นปลาร้าเกาหลีนะครับซองแดงนะครับผม ครับ ส่วนปริมาณนะครับแล้วแต่ ลูกค้าชอบเลยนะครับท่านใดชอบเน้นไปทางสูตรไหนนะครับชอบน้ำจิ้มสูตรไหนเป็นพิเศษก็เน้นไปทางอันนั้น เยอะๆเลยครับแต่ของผมนี่คือจะ เทในปริมาณ เน้นที่ดั้งเดิมกับซีฟู้ดนะครับ ส่วน อันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งนะครับกวางตุ้งกับปลาร้าเกาหลีก็จะใส่น้อยหน่อยอันนี้คือสูตรของผมนะครับ แต่สำหรับลูกค้าแต่ละท่านอาจจะชอบไม่เหมือนกัน เสร็จแล้วครับผมแค่นี้เราก็มาคนนะครับให้เข้ากัน แต่อร่อยจริงๆครับผมอันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าที่ทานแล้วก็แนะนำนะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับทำง่ายมาก แล้วเดี๋ยวเรามาทานกันนะครับผม นี่นะครับผมโอ้โหเนื้อลายสวยจังเลย นี่นะครับลงเนยเรียบร้อยนะครับหอมมาก แล้วก็เดี๋ยวเบาไฟหม้อต้มหน่อยรู้สึกจะเดือดแล้ว ตัวเองลอง น้ำจิ้ม ชิ้นที่มันสุกอะเทสเลย หอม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  ลวกก่อนลวกก่อนลวกก่อน น้ำลงใส่อ่ะจัดไป
เก่งมาก เก่งมาก
นี่นะครับผม หมูสุกแล้วนะครับ จัดไปนะครับผมหมูสไลด์น้ำจิ้มครับ ฟืบ อย่าลืมเป่านะครับเดี๋ยว จัดไปโอ้โห
อืมเข้มข้นค่ะ
โอเคไหม เจ้มจนเจ้มจน
เข้มข้นเลย
โอ <laughs> เคครับลองทำทานดูนะครับ ทุกท่านสวัสดีครับ